คนเรามักคิดถึงสิ่งต่างๆ จากมุมมองที่มองจากตัวเราเองเป็นส่วนใหญ่ อาจจะไม่ถึงการคิดที่เข้าข้างตัวเอง แต่มักจะใช้ทัศนะและแง่มุมการคิดจากประสบการณ์การรับรู้ที่เรามีเป็นตัวตั้งต้นของความคิดต่างๆ ยกตัวอย่างที่เคยคิดเรื่อยเปื่อยในสมัยก่อน อย่างเรื่องตุ่มน้ำหรือโอ่งมังกร ถ้าเราคิดถึงโอ่งหรือตุ่มน้ำธรรมดาธรรมดา เราก็มองในมุมของโอ่งเป็นที่เก็บน้ำไว้ใช้ตามบ้าน แต่เมื่อชาวต่างชาติมาเห็นโอ่งธรรมดาธรรมดาของเรา เขากลับมองว่าเป็นศิลปะที่สวยงาม เอาไปประดับบ้าน ประดับสวนจะทำให้ดูดีสวยงาม วิธีคิดที่แตกต่างกัน ทำให้โอ่งน้ำของบ้านเรา กลายสภาพจากการใช้ประโยชน์เพื่อเก็บน้ำ กลับถูกใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้นเป็นสิ่งของตกแต่งบ้านและสวน และขายส่งออกได้ราคาในต่างประเทศ อย่างนี้เรียกได้ไหมว่า โอ่งน้ำของเรามีการพัฒนา ไม่ได้เป็นการพัฒนาด้านกายภาพ แต่พัฒนาในเรื่องการใช้งาน ด้วยความคิดที่เปลี่ยนไปจากเดิม หรือเป็นการพัฒนาวิธีคิดนั่นเอง ซึ่งเป็นการพัฒนาที่คน ไม่ได้พัฒนาที่วัตถุ คิดถึงเรื่องการพัฒนา ก็มีเรื่องให้คิดไปเรื่อยอีกเยอะแยะไปหมด พัฒนาโน่นพัฒนานี่ อยากให้ยั่งยืน แต่ที่ไม่ควรลืมคือการพัฒนาคน ซึ่งควรจะพัฒนาวิธีคิดของคนเรามากกว่าการเอาคนไปอบรมให้ความรู้เพียงอย่างเดียว วิธีคิดที่แตกต่างกัน เมื่อนำไปใช้ย่อมให้ผลลัพธ์ออกมาแตกต่างกัน เราต้องยอมรับว่าแต่ละคนมีวิธีคิดหรือความคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน บางทีความคิดของคนอื่นอาจจะดีกว่า หรือความคิดเราจะดีกว่าก็ได้ เรารับรู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตย ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ความคิดถึงความหมายของสิทธิเท่าเทียมกัน เราคิดอย่างไร ส่วนใหญ่จะตีความว่าเรามีสิทธิที่จะทำอะไรต่ออะไรที่ไม่ผิดกฏหมาย และมักจะเรียกร้องในสิทธิของเราจากผู้อื่นเสมอ แต่เราไม่เคยคิดเลยหรือว่าประโยคนี้จะหมายถึงเมื่อคุณมีสิทธิ คนอื่นก็มีสิทธิเหมือนคุณ เราจะทำอะไรก็ควรเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วย คือเราใช้การอ้างสิทธิของเรามากกว่าเคารพสิทธิผู้อื่น แล้วคิดว่าเราควรมีวิธีคิดเช่นไรดี คิดเอาเองว่าความคิดการอ้างสิทธิเช่นนี้ ก็เหมือนกับที่หลายคนที่ขับรถแล้วทำตัวเป็นเจ้าของถนนเพียงผู้เดียวนั่นเอง คิดถึงกฏหมาย เรามักได้ยินคำว่าบังคับใช้กฏหมายอยู่บ่อยๆ ในความคิดไปเรื่อย กฏหมายส่วนหนึ่งเป็นข้อบังคับเหมือนระเบียบที่ต้องทำร่วมกัน แต่คิดอีกมุมหนึ่ง กฏหมายคือข้อตกลงที่คนเราจะอยู่ร่วมกัน โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญ มันไม่ต้องใช้การบังคับ แต่ใช้ความสมัครใจร่วมกัน เหมือนข้อตกลงระหว่างคนที่จะร่วมอยู่ในชุมชนและสังคมเดียวกัน เมื่อมีความคิดเห็นตรงกันแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องบังคับกัน แต่เมื่อเกิดความคิดไม่ตรงกัน ก็ต้องพูดคุยกันว่าแล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไร ไม่เห็นต้องทะเลาะกัน เพราะยังไงก็ต้องอยู่ตรงนี้เหมือนกัน คนส่วนใหญ่เห็นว่าเมื่อคนทะเลาะกัน คือต่างคนต่างหันหลังให้กัน ถ้าจะดีกันต้องหันหน้าเข้าหากัน แต่ในความคิดไปเรื่อยเปื่อยนั้นเห็นว่า ถ้าคนสองคนหันหน้าเข้าหากัน น่าจะเป็นการประจันหน้าระหว่างกัน เพื่อเอาชนะหรือชกต่อยกันมากกว่า คนที่จะปรองดองค่อยพูดค่อยจากัน ควรจะหันข้างเข้าหากัน เดินเคียงกันไปอย่างเท่าเทียม ค่อยพูดค่อยจากันมากกว่า เปรียบเหมือนคนรักที่เดินเคียงคู่กัน และไม่ค่อยจะเห็นคนที่เดินเคียงคู่กันทะเลาะกันมากนักหรอก คือเมื่อเดินเคียงข้างกันไปจะทะเลาะกัน ก็มักจะหันหน้าเข้าหากันก่อนมากกว่า นี่คือความคิดที่เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยของวันนี้